วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถมาแนะนำให้ท่านพี่น้องได้ดูหลายคันครับ อันนี้คือร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์สาขาที่ 3 ครับ ตั้งที่ปั๊มบางจากนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับแต่ละคันนะครับมา เดี๋ยวพี่ถ่ายเอง มาดูคันแรกกันเลยครับ นี่คือปั๊มบางจากสาขาที่ 3 นะครับ ครับตรงปั๊มบางจากจะมีกังหันลมสีฟ้า สีเขียวสี ส้มแบบนี้นะครับ มาดูคันที่ 1เลยครับ คันที่ 1 L 3608ครับ3608คันนี้ราคาอยู่ที่ 275,000 บาทครับ ถัดมาครับ L 4018ครับราคา 455,000 บาท เอาไป 425,000 บาทก็พอนะ คันนี้ L 4018ครับราคา 395,000 บาทครับ ทุกตัวมีผ่านหน้าผ่านหลังให้นะครับ ถัดมาครับคันนี้ L 4018ครับราคาอยู่ที่ 404,000เอาไป 410,000 บาทครับ ขับมาครับคันนี้ L 4018ที่นี่ L 4018เยอะนะครับ ราคา 440,000 บาท เอาไป 425,000 บาทพอครับ ถัดมาครับ L 3608ครับ ตัวนี้ ราคา 325,000 บาทนะ ถัดมาครับ L 5018ราคา 545,000 บาท เอาไป 500,000ถ้วนพอครับตัวนี้ครับ ถัดมาครับ L 4708ครับ ราคา 475,000 บาทนะ ถัดมาครับ คูโบต้า L 4508ครับ ราคา 285,000 บาทครับ มีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังครับ ถัดมาครับ อีสกิ540 คันนี้ราคาอยู่ที่ 375,000 บาท เอาไป 355,000 บาทพอครับ ถัดมาครับยันมาพรีเมียมครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่390,000เอาไป300,000 360,000ก็พอครับตัวนี้ครับพรีเมียมนะ ตัวนี้ก็ ยันมาพรีเมียมเช่นเดียวกันครับ เอาไป ตั้งราคาไว้ที่390,000ก็เอาไป370,000พอครับ ถัดมาครับ ยันมา49แรงครับ49ตัวนี้370,000ครับ370,000นะ ถัดมาครับยันมาพรีเมียม51แรงครับ ตัวนี้ 475,000 บาทครับ ถัดมาครับ L 3218ครับเอาไป 355,000 บาทพอนะ คันนี้ก็ L 3218ครับ เอาไป 355,000 บาทครับ ตัวนี้ L 3218ครับเอาไป 375,000 บาทครับคันนี้ก็ L 3218ครับ ราคาอยู่ที่ 375,000 บาทครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ สาขา ปั๊มบางจากตั้งอยู่ คลองขุงนะครับ สายเอเชียนะ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ